สวัสดีครับพบการ test เกม Huawei Nova 5T วันนี้เราจะเล่น RoV เหมือนเดิมนะครับ ตัวแปรต่างๆในการ test แบบ TuTechTalk จะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่น ส่วนตัวแปรอื่นก็คือแบตเตอรี่เต็มร้อยโชว์ CPU usage ความร้อน frame rate real time ใส่เคสเล่น แล้วก็จับเวลาไปด้วย ก่อนอื่นมาดูที่การตั้งค่ากราฟิกในเกมก่อนนะครับ เราจะปรับสุดหมดทุกอย่างเลยนี่ครับ การแสดงผลสูงมาก Particle สูงมาก ภาพ HD สูงมาก แล้วก็ที่การตั้งค่าสนามรบนะครับ เปิดทุกอย่างหมดเลย ทั้ง FPS 60 นะครับ เค้าโครง Soft Light เอฟเฟกต์หมอก ประมาณนี้ครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยช่วงแรกกันเลย โอเคครับผม RoV เกมแรกนะครับ กับ Huawei Nova 5T เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างไม่อัดหน้าจอนะครับ อีกอย่างนะครับช่วงแรกเราจะใช้เป็นโหมดการเล่นเกมตรงนี้ นี่เฉยๆ ไม่จำเป็นต้อง boost ขั้นสุดนะครับ ถ้าเฟรมร่วงเมื่อไหร่ ค่อยไป boost ขั้นสุดกัน
Okay.
ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ 35 องศานะครับ frame rate เริ่มต้นอยู่ที่ 60 50 ปลาย 60 ประมาณนั้น CPU usage ประมาณ 40-50 อยู่ครับ จริงๆ RoV กับ Nova 5T น่ะจะ test ตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าทั้งที่แบบทั้งลืมไปด้วยแหละ แล้วก็มีเครื่องใหม่ณเวลานั้นคือ X7 Pro กับ iQOO 13 มา ก็เลยไม่ได้ทำนะฮะ เรียบร้อยได้อยู่ อะไรช้าง ไล่เพื่อนเหรอ ไล่เพื่อนเหรอ มาดูกันว่า Nova 5T ตอนนี้ก็ปี 2025 แล้วครับ ว่าจะโอเคแค่ไหน ผ่านการเวลามา นานเหลือเกินรุ่นนี้ เรียบร้อยฮะ โอเค ได้ทั้งป้อมได้ทั้งฮีโร่ฝั่งตรงข้าม
Fight!
เจ้า Nova 5T เนี่ย ถ้าจะเทียบกับตัวหมื่นอัพของปีเนี้ยก็คงไม่ได้ เพราะมันก็ห่างกัน 5-6 ปี แต่ว่าตัวต่ำหมื่น 6-7 พัน 8,000 หรือว่าต่ำกว่านั้นตัวเนี้ย น่าจะพอสู้ไหวครับ เรียบร้อยไหม เอาดิโจ๊กเกอร์ เอาดิโจ๊กเกอร์
Nice.
ไปดิฟินิก เรารอดไหมโอ้โหเกือบ อะไรอ่ะโอ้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  โอ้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  เรียบร้อยไปไหมล่ะ เรียบร้อยไปดิ ผ่านมา13นาทีก็ยังเหมือนเดิมครับ อุณหภูมิยังอยู่ที่40เอง อะไรโจ๊กเกอร์ไปดีไปดีโอเคใกล้จบแล้วล่ะแบบนี้ อะไรล่ะทำเพื่อนฉันอีกแล้ว ไม่ไง มาดิช้างอ่ะ มาดิ มาดิหนีทำไมอ่ะ หนีทำไมอ่ะ อย่างที่เคยบอกไปในหลายคลิปที่ test เครื่องนี้นะว่า เจ้า Nova 5T เนี่ยจุดเด่นมันก็คือ ชิปของมันครับ ตัวประมวลผลของมันคือ Kirin 980 ทำให้มันยัง ดีมาจนถึงวันเนี้ยได้ ทั้งการประมวลผลที่แรงอยู่แล้ว แถมคุมพลังงานความร้อนได้ดีด้วย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไปที่ฟินิกอะเรียบร้อยไปหนึ่ง อะไรช้าง ใจเย็น อะไรล่ะอะไรล่ะ ไปไหนอ่ะ เรียบร้อยคู่ไปดิ ยืดเยื้อเฉยเลยเกมนี้ นึกว่าจะจบตั้งแต่เมื่อกี้ตอนนี้ 18-19 นาทีละ เอาดีช้าง ไม่น่ารอดหรอกช้างอ่ะ นี่ไงโจ๊กเกอร์เหรอ โจ๊กเกอร์เหรอ อะไรล่ะระเบิดพลังไปดี ไม่ให้ไปไหนหรอก ไม่น่ารอดหรอกแค่ โป้งไหม เฮ้ย ใครยืนตรงนี้ฟินิกเหรอ เรียบร้อย ไม่ไงระเบิดพลังหน่อย ไปไหนละโจ๊กเกอร์ ไม่ไงระเบิดพลังซูเปอร์ไซย่าฮะ ซูเปอร์ไซย่าของมากังก้าฮะ อะไรแข็งเหรอแข็งก็ไม่รอดหรอก จบแล้วฮะแบบนี้ โอเคครับผม เรียบร้อยครับไปสรุปช่วงแรกกันดีกว่า ROV นะครับ ช่วงแรกกับ Huawei Nova 5T เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างไม่อัดหน้าจอ มาดูที่ Frame Rate Average อยู่ที่ 59.5 ยอดเยี่ยมมากครับ ดูที่กราฟประกอบก็จะเห็นว่ามันอยู่ที่ 50 ปลาย 60 ตลอดเลย อีกจุดที่ยืนยันความสุดยอดของมันก็คือ frame time นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 33 millisec ตลอดทั้งเกมเลย ตรงเนี้ยเป็นผลพวงมาจาก GPU Turbo ซึ่งเป็นฟีเจอร์ AI ของ Huawei ที่อยู่ในชิป Kirin 980 ในการใช้ทั้ง GPU CPU แล้วก็ NPU ในตัวรักษา frame rate ของเครื่องให้อยู่ในระดับสูงตลอดเวลา ซึ่งเจ้า GPU Turbo เนี่ย Optimize เข้ากับเกมตลาดหลาย ๆ เกม เช่น ROV Call of Duty Mobile แล้วก็ PUBG เป็นต้นครับ ในส่วนของอุณหภูมินะครับ Max อยู่ที่ 40 องศาเอง แล้วก็การกินไฟ Average อยู่ที่ 3.81 วัตต์ โอ้โห น้อยมาก ๆ นะครับ เป็นอีกจุดที่ทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนกัน CPU เสร็จประมาณ 50%ไปพบช่วงที่ 2 ต่อเลย โอเคครับผม ROV นะครับ ช่วงที่ 2 กับ Nova 5T เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างเหมือนเดิม แต่คราวนี้อัดหน้าจอไปด้วย อุณหภูมิเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ 34 องศานะครับ frame rate อยู่ที่ 50ไป60 CPU usage เพิ่มขึ้นมาเป็น 70 แล้วฮะ เพราะว่าเราอัดหน้าจอไปด้วย มาดูกันว่าอัดหน้าจอไปด้วย จะยังทำได้ดีเหมือนเดิมไหม
Wait, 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 wait.
เออลิง ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับ โอ้ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ อะไรอะลิง ลิงนั่นแหละที่ไป อะไรล่ะ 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 เดินบุกฮะ เราเป็นช้าง ผู้ถึกทน
Fight!
จะปล่อยให้มันรอด เจ้าชิป Kirin 980 ตัวเนี้ย เหมือนที่เคยบอกไปในหลาย ๆ คลิปว่ามันแรงประมาณ Snap 778 หรือว่าประมาณ แรงกว่า 845 อยู่ระหว่าง 845 กับ 855 ของ Snapdragon ถ้าชิป Dimensity รุ่นใหม่ ๆ ก็ไม่ได้หนีกว่า 7,300 เท่าไหร่ครับ ไปไหนเล่า ไปไหนเล่า ไปไหนล่ะ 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 ไปไหนล่ะอาริสช่วงที่ 2 ผ่านมา 10-11 นาทีละ เหมือนเดิมครับ frame rate ยังนิ่งอยู่ที่ 50 ปลาย 60 เหมือนเดิม อุณหภูมิ ก็ยังอยู่ที่ 40 นะตอนนี้ เอ้ย มันทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่ล่ะ ไปไหนล่ะลิศไปไหนล่ะลิศ อะไรล่ะ อะไรล่ะ สวยงามมาหลอด GPU Turbo ของเจ้า Kirin 980 เนี่ย มันถือว่ามาก่อนการ มันคล้ายๆ DLSS ของ NVIDIA ในคอมครับ ก็คือใช้ AI NPU ช่วยด้วยในการ ประคอง frame rate ในระดับสูง หลายคนอาจจะบอกเอ้ยฟีเจอร์ AI มันเพิ่งมีไม่ใช่เหรอ มันมีมานานแล้วครับ AI เจ้า Kirin น่าจะเริ่มตั้งแต่ Kirin 970 แล้วครับ เจ้า Kirin 980 ตัวเนี้ยที่อยู่ใน Nova 5T ก็เป็น ชิปที่มี AI ยุคแรก ๆ เหมือนกัน ใน Snapdragon 845 ก็มี NPU นะฮะ แค่มันยังไม่มีซอฟต์แวร์ที่เอามาใช้แบบจริงจังเหมือนยุคนี้
Fight!
ไปไหนล่ะลิง ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ อะไรล่ะคิกซี่ เรียบร้อย หมดตี้ฮะ น่าจะจบได้แล้วล่ะแบบนี้ เรียบร้อยครับผม โอเค ไปสรุปช่วงที่ 2 กันดีกว่า ช่วงที่ 2 นะครับ ROV กับ Nova 5T เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างเหมือนเดิม แต่อัดหน้าจอไปด้วย มาดูที่ average frame rate นะครับ 59.5 เหมือนเดิมเป๊ะ แล้วดูที่กราฟนะครับ นี่ฮะ 50 ไป 60 ตลอดเหมือนเดิมฮะไม่มีเปลี่ยนเลย แล้วอยากให้สังเกตตรงนี้นะครับ frame time อยู่ที่ 33 millisec นี่คือการทำงานของ GPU Turbo ในชิป Kirin 980 ครับ มันตรึง frame time เพื่อความลื่นไหล แล้วก็รักษา frame rate ในระดับสูง มาดูในส่วนของอุณหภูมินะครับ max สุดอยู่ที่ 42 แล้วก็ average การกินไฟอยู่ที่ 4.47 เพิ่มขึ้นมาอย่างนิด และ CPU usage ก็เพิ่มขึ้นอีกนิดเหมือนกันคือ 60-70 ครับ ไปต่อช่วงที่ 3 ดีกว่า โอเคครับผม ROV กับ Nova ที่ช่วงที่ 3 นะครับ ปรับสุดทุกอย่างเหมือนเดิม อัดหน้าจอเหมือนเดิม แต่คราวนี้คือโหมด 10 10 ครับ โหดขั้นสุดของ ROV แล้ว ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ 37 องศานะครับ frame rate อยู่ที่ 50 ไป 60 CPU usage ประมาณ 70 เหมือนเดิม อึ๊บ คือยา
Uh-oh.
อย่าอ้อ อ้าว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 เรียบร้อยแวน อะไรล่ะเอลสูอะไรล่ะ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  โอเค โอ้ไม่น่ารอดโอ้โห โดนกันบ้างดีโดนกันบ้างดีไปไหนล่ะ พูดถึงข้อดีไปเยอะแล้วรุ่นนี้มาดูที่ข้อสังเกตหรือว่าจุดอ่อนบ้างดีกว่าครับ อย่างแรกเลยก็คือจอมันค่อนข้างเล็กนะถ้าเทียบกับมือถือยุคนี้ มันประมาณ 6.2 นิ้ว แล้วก็จอเป็นแบบ IPS refresh rate แค่ 60 Hz ด้วย ซึ่งเล่นเกมไม่ต่างอยู่แล้วครับเพราะว่า เครื่องสมัยนี้พวก 7-8 พัน 9,000 ต่อให้จอ 120 มันก็ดัน frame rate ได้ไม่เกิน 60 อยู่แล้ว ข้อสังเกตจุดที่ 2 ก็คือแบตเตอรี่มันน้อยไปหน่อยครับ 3,750 มิลลิแอมป์ เล่นเกมนานๆก็จะลดลงไปเยอะเนี่ยเหมือนตอนนี้เราเล่นมา 45 นาที แบตเหลืออยู่ 66% เทียบกับมือถือยุคนี้ที่ 5,000 6,000 มิลลิแอมป์เนี่ยก็จะเห็นความต่าง ส่วนการชาร์จมันก็โอเคนะ ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ได้ช้าอยู่ที่ 22.5 วัตต์ โอ้ยโอ้ยรอดไหมได้อยู่ได้อยู่ ข้อสังเกตสุดท้ายก็คือลำโพงมันเป็นลำโพงเดียวนะครับ เสียงก็ไม่ได้ดังมาก แต่ไม่ได้แย่นะเสียงอยู่ในมาตรฐานนี่แหละ เอ้ยจับบัตรได้แต่เพื่อนไม่มีเลย เราจะหายหมดครับ อ๋อลืมอีกอย่างนะครับอีกจุดสังเกตก็คือมัน เป็น 4G นะครับ ไม่ใช่ 5G ตามยุคสมัยนี้ จากข้อสังเกตทั้งหมดที่ว่ามาถ้า คิดว่ารับได้ มันก็เป็นมือถือเล่นเกมที่ โอเคเลยครับ สำหรับใครที่หามือถือแบบ ใช้ไปก่อนแล้วกันงบยังไม่มีที่จะซื้อมือถือใหม่ตอนนี้ แต่อยากเล่นเกมให้แบบได้อรรถรสไปด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งมันดีกว่าไปซื้อมือถือพวก 6 7 พัน 8 พัน หลายๆตัวตอนนี้ในตลาด แล้วเล่นไม่ได้แบบนี้ สมมติคุณมีเงินอยู่เก็บได้ 8,000 แล้วเนี่ย ซื้อตัวนี้ใช้ไปก่อนสักครึ่งปี เอาไว้เก็บได้ให้ได้สักหมื่นต้นก็ไปเอาตัวที่มันดีๆไปเลย ไอ้ ล็อกครับล็อกล็อก ขาล็อก แต่การซื้อมือถือมือสองก็ต้องระวังนะครับ ยุคนี้มิจฉาชีพมันเยอะ อย่างที่เคยบอกไปว่า จะซื้อมือถือมือสองห้ามโอนก่อนเด็ดขาด ทุกกรณีครับอย่าไปโอน นัดรับเท่านั้น และกรณีคือแบบของอยู่ไกลสมมุติเราอยู่กรุงเทพเนี่ยแล้วของอยู่จังหวัดไกลๆ แต่อยากได้คือแนะนำว่าตัดใจฮะ นี่ไง นี่ไง นี่ครับมาแล้วมาจับให้แล้ว โอ้ยายาโอเค เกือบไปดีนะ กดแข็งทัน เติมเลือดก่อนฮะ เอลสุนิดนึงนะ
Yeah, boy.
ว่าจะกลับบ้านเอาซะหน่อย ผ่านช่วงที่3มาตอนนี้15นาทีแล้วฮะ ยังทำอะไรเขาไม่ได้เลย60เฟรมนิ่งๆอยู่ อุณหภูมิตอนนี้ไป41ก็ยังไม่เยอะอยู่ดี วันนี้ว่าจะกด boost แบบสักหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้ boost โชว์เลย ดันทำ frame rate ได้นิ่งตลอดเลย โอ้ ไม่ทันว่ะ ฝั่งนู้นได้มังกร ไม่ทัน โอ้ยจะแพ้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทันฮะ โอเคแหละ test มา 59 นาที 1 ชั่วโมง ไปสรุปช่วงที่ 3 กันดีกว่าครับผม ช่วงที่ 3 นะครับ Nova 5T กับ ROV เล่นแบบขั้นสุด 10 10 ปรับสุดทุกอย่างอัดหน้าจอไปด้วย มาดูที่ average frame rate นะครับ 59.6 โอ้เหมือนเดิมนะครับ ดูที่กราฟประกอบก็จะเห็นว่ามันก็นั่นแหละ 50 ปลาย 60 ตลอด แถมดูดีกว่าช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 ด้วยซ้ำแล้ว frame time นะครับ นอกจากจะเฉลี่ยอยู่ที่ 33 millisec แล้ว เกมเนี้ยยังอยู่ที่จริงๆอ่ะมองให้ดีคือเกมเนี้ยมันลงมาที่ 16 millisec เลย คือทำได้ดีกว่าช่วง 1 ช่วง 2 ชัดเจนด้วย GPU Turbo is on ครับ GPU Turbo ทำงาน
Very good.
ในส่วนของอุณหภูมินะครับ max สุดอยู่ที่ 41 แล้วก็ average การกินไฟอยู่ที่ 4.16 ก็พอๆกับช่วงที่ 2 CPU เสร็จไม่ต่างจากช่วงที่2เลยครับ ประมาณ 60-70 มาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ เล่นมา 59.57 นาที 6 ก็ 1 ชั่วโมงนั่นแหละ แบตเหลืออยู่ 55 ลดไป 45 ก็นะครับ ลดไปเยอะเลย อย่างที่บอกครับจุดเนี้ยแบตเตอรี่มันเป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือมันให้มาค่อนข้างน้อย 3,750 มิลลิแอมป์ถ้าเทียบกับมือถือปัจจุบันก็คงไม่อืดเท่าอยู่แล้ว สรุปนะครับ Nova 5T กับ ROV เล่นได้แบบยอดเยี่ยมมากเลยครับ frame rate นิ่งมากไม่ว่าจะอัดหรือไม่อัดหน้าจอ frame time สวยหรู เครื่องก็ไม่ร้อน touch screen หรือเสียงลำโพงก็ไม่มีปัญหาครับ อยู่ในมาตรฐาน ก็เสียเดียวก็คงแบตเตอรี่ที่ลดเยอะไปหน่อยแค่นั้นเอง ใครที่จะใช้เป็นเครื่องสำรอง หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องที่ถือไปก่อนระหว่างรอเก็บเงินซื้อเครื่องใหม่ ก็จัดไปเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่ๆ เหมือนเดิมครับ อยากให้ test เกมไหนหรือมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็เม้นต์กันมาได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ